Zaff Kondee เหมือนเดิมนะครับโอ้โห วันนี้จะมาเล่นเกม Death Rail กับเอ่อเอ่อชื่ออะไรวะ ถามก่อน Hi yes I I am Skibidi dom dom yes yes อืม ผมจะเรียกน้องเขาว่า เอ้ย ผมจะเรียกคุณว่า เอ้ย จะเรียกเขาว่า เอ่อ อีอีคุณอีอีนะครับ เป็นชื่อช่องเก่าผมนะครับ ไป let's go ไปเริ่มกันเลยนะครับ กับน้องนูบบลวีสามอีอีนะครับ เอาล่ะ เราเปิดเกมมานะครับ พร้อมกับน้องอีอีนะครับ ส่วนผมนะไอ Zaff Kondee คนเดิม เราจะให้เกียรติน้องนะครับ โดยการไปเอ่อเอาแท่งทองไปขายนะครับ ไป เฮ้ย อัปเดตใหม่ว่ะ อ่ะ ขายทองเลยน้อง พี่จะซื้อ อืม General Store นะครับ เอออัน ไม่เคยเห็นว่ะ อ่ะ เราจะมาซื้อ coal นะครับถ่าน ไป น้องอ่ะ น้อง น้อง ไปซื้อถ่าน เรามีถ่านแค่ก้อนเดียวเอง ไปประกาศ เออไปประกาศอะ เราไปเอาไปประกาศก่อน จะได้ไปเอาเออใบประกาศ เราจะไป แบบ alright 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 จะ drop store store drop store store stock หรือ store วะสต็อกมั้ง อะไรใบประกาศอะไรวะ ช่างแม่ง ใบประกาศอะไรช่างแม่งครับ พวกเราจะ เอาใบประกาศไป เป็นฟืน ฟิวเอ้ย อันตุ เชื้อเพลิงมันโคตรน้อยเลย โอ้ อ่ะ drop แล้วก็แซกมา แล้วก็แซกมาก่อน อ่ะ ทำไมมัน drop อย่างนี้วะ อ่ะ กูใส่ดีๆก็ได้ อ่ะ กูใส่ให้ดีๆก็ได้ ใครขับน้อง โอเค ฉันขับ พร้อมยังน้อง go let's go เราดูหน้าต่างด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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  ขอหน้าปกคลิปหน่อย อ่ะ ได้ละ <laughs> ทีนี้ไปสำรวจบ้านครับ ไป ไปบ้านนู้นก่อน เพื่อนเอ้ยน้องบริการตัดเล็บฟรี โอ้อีกไกล เดี๋ยวรอน้องรอน้องขึ้นมาก่อนเอ้ยขึ้นไป น้องตัดเล็บให้ฟรีกี่โมงนะก่อนเที่ยง ทำไมมันมีเสียงแปลกๆออกมาจากในบ้านวะ ต้องไปดูดิ อ่ายังไม่ตายเนาะแต่เกือบตายครับเอ้ยเอ้ยแปลกๆนะเนี่ยมึงอะ ทำไมน้องแปลกๆจังเลยรถไฟมีก็ไม่ขึ้นนะน้อง ตามมาไอ้น้อง อ่ะจอดนี้ Let's go ไปขอตัดเล็บบ้าง จะได้เห็นว่าตอนน้องเขาเข้าไปในบ้านมีเสียงอะไรแปลกๆวะ ไอ้น้องไอ้น้องมีไม่มีตัวเฮียอะไรดิ นี่นี่นะเก็บ กูเก็บ เก็บเครียดช่างไม่เก็บเก็บ เก็บเก็บให้หมด อันไหนเป็นฟืนได้เก็บ แล้วไอ้น้องอะ ยืนรออยู่บนรถโอ้โหโคตรเฟี้ยว เอาซอมบี้มาหลายตัวจัง ใส่เข้าไปในฟืนไข่ใส่เข้าไปสิพี่ ไม่ใช่ซอมบี้เอาซอมบี้อยู่นี่ อ่ะ จับมา ใส่ไป จับมา ใส่ไป อันสุดท้ายครับ มันคือล้อรถหรืออะไรวะมันล้อรถหรือว่าอะไรเขาเรียกอะไรวะ แต่ว่าเราเอาซอมบี้ไปทำฟืนก่อน Let's go อ้าวน้องได้บาร์บายมาว่ะ น้องจะขับเหรอเอาน้องหาย อ้าว let's go จากนั้นขับเด้อ ไปกันต่อไปตามหาสมบัติไปตามหาวันพีซเออไม่ใช่นั่นออกทะเล น้องยืนพิมพ์ทำอะไรยืนพิมพ์เหรอ ไม่ใช่อุ้ยมาไม่สนใจ ขยับบ้านก็ดีนะพี่ ขยับบ้านก็ดีนะ ขยับบ้านก็ดีนะพี่ พี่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  น้องไม่ตอบน้องก็ยืนนิ่งไปแล้วไม่นะ เรายังไม่ใกล้ถึงเลย ชิบหายแน่กู ดูข้างทางดีแม่งมืดชึดตื้อเลยอัปเดตใหม่แม่งโคตรมืดอ่ะมึงดู โอ้ ตายแน่นอนเดี๋ยวดูเชื้อเพลิงกูก่อน ไม่ ไม่ โอ้ เออ no เอ้ยหมู่บ้านไอ้เหี้ยแม่งหมู่บ้านกูนึกว่าบ้านไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย อ่ะ ไม่มีทางเลือกน้อง รอจนกว่าจะเช้าแล้วค่อยไปบุก ของ เอ เอ็ม น้อง น้อง อ่ะ เรียบร้อยครับ โอเค เรามากลับมาเริ่มใหม่พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องแต่งตัวที่กลับมาเหมือนเดิมนะน้องคนนี้เป็นคนประเทศไทยนะครับแต่แม่งพิมพ์ภาษาอังกฤษทำไมวะกูอยากจะรู้ รอบนี้กูจะไม่ให้ทองน้องขอน้องไม่ยอมซื้อทาน อุ๊ย ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ นี่ไปทาน เฮ้ยนั่นมันกันสมิธ <laughs> เราเชื้อเพลิงอันนี้ก่อน น้องอะ สามก้อนเลย แล้วน้องไม่มาช่วยเลยอะ เฮ้ยมาช่วยก่อน ไอ้น้องบ่าวน้องบ่าวเคยเล่นบ่นี้ ไปดรอปพวดทำไมเดี๋ยวไม่มีอาวุธใช้ตี Skibidi Toilet หรอก อ่ะ วู้ อ่ะ เอาถ่านยัดเข้าไป ถ้าถ้าไม่ช่วยถ้าไม่ช่วยอะไรก็ช่วยช่วยช่วยเอาถ่านยัดเข้าไปหน่อย เอ้ย ปัดถ่านตกรถหมดเลย แล้วก็ ถ่านก้อนสุดท้ายกับยัดไปเกือบเต็มพร้อมยังไอ้หนุ่ม ไป let's go ออกเดินทางมุ่งหน้าทำหาเอ่อ วัคซีนที่ ที่ประเทศอะไรวะ เม็กซิโกเออเม็กซิโก เฮ้ยบ้าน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  น้องแม่งลงไปก่อนกูแล้ว อ่ะด้วยน้องอยากตัดเล็บ ข้างหน้ามีบ้านไหมไม่มี ยังไงบริการตัดเล็บ Skibidi เอ้ยเลิกเบียวภาษาคนอังกฤษดิ หลอกมันทำไมวะหลอกมันทำไมน่ะหลอกมันทำไม อ่ะต้องเป็นหน้าที่เก็บศพอีกแล้วไอ้เหี้ย ตีซอมบี้ตีซอมบี้ตีซอมบี้ เก็บศพ <laughs> เก็บศพ น้องเก็บของที่เราจะให้น้องเป็นคนเก็บของที่มันแบบ ที่มันไม่สามารถเอาไปย่อยเป็นฟืนได้ น้องเนี่ย ลูกทองน้องเนี่ยเก็บไปเออ เราจะเก็บแต่ของที่ใช้ได้แบบเอาไปทำฟืนแล้วน้องก็จะเก็บของที่ ทำไมเลือดน้อยจังโดนตอกมาเหรอ เราจะเก็บของที่ใช้เป็นฟืนได้แต่น้องจะเก็บของที่ไม่สามารถเอาเป็นฟืนได้เอาไปขายเองซะ ไปประกาศไปประกาศโง่ๆกี่โมงวะ เออ ยังไม่ ยังไม่ใกล้ดึกเท่าไหร่ อู้ อ่ะออกไม่หมดเลย อ่ะน้อง ช่วยยัดเข้าไปหน่อย เต็มยังเต็มยัง เต็มละเก็บก่อน น้อง รีบเก็บของเข้ากระเป๋าเร็ว จะไปแล้วเด้อ มัน แสบๆ มันย่อยเป็นฟืนไม่ได้น้องไปแล้วเด้อ น้องจะลงรถพี่จะไปแล้ว กี่โมงก็ สี่โมงสี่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 ศูนย์ศูนย์ละ ถ้าเก้านี่กูจะลง ขับเองไหมเนี่ยมึงทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ อะไรอะไร หลอนหน้าน้องวะ <laughs> หลอนวะ กี่โมงละโอ้ยเปลี่ยนละใกล้เก้าละไม่ใกล้ดึกแล้วเว้ย ต้องไปถึงก่อน วู้ เข้าป้อมปราการเบรกเอียดตึงถึงแล้วน้อง ไปของดรอปอุ้ย ของฟรีเอามานี่ น้องก็ไป trading post ก่อนเนาะ น้องก็ไปนี่เดี๋ยวเรา drop ภาพลง เฮ้ย เอาซอมบี้ไปไหนอ่ะสามสิบห้าบาทเอาเก็บมา เก็บซอมบี้มา ไปร้าน gunsmith ดิมีอะไรบ้าง Sheriff ไม่มี gunsmith อ่ะอันนี้ด็อกเตอร์ใช่ไหมด็อกเตอร์ อันนั้น gunsmith เนาะแต่น่าจะยังซื้ออะไรไม่ได้ แล้วเอ่มอะไรวะ General Store อะ มีตังสี่ห้าบาทซื้อได้บ้าง มีตะเกียงกล้องถ่ายรูป อานม้าไดนาไมต์แล้วก็ตะเกียงอันไหนสำคัญกว่า เอาตะเกียงมา Let's go อ่ะ pick up lantern มา น้องไปไหนวะน่ะ เราจะไม่ออกไปที่ไหนเราจะรอตอนเช้าแล้วเราค่อยไป แบล็ก วางไว้ไหนดีวะ วู้วู้ เอามานี่ เอาตะเกียงมา เฮ้ย พระจันทร์สีเลือดด้วย เพิ่งสังเกต เวล ทีนี้ผมจะตัดไปเลยแล้วกัน โดนม้าเปล่าวะ อ๋อ นี่ กิฟ อ๋อ ไปบุกรังโจรมานี่เอง อ่ะ เบิ่มเบิ่มเลยเหรอน้อง อ่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาข้างนอกก่อน ว่าแล้วหายไปไหน แม่งไปบุกรังโจร ไม่ <laughs> ไม่ใช่บุกรังโจร แม่งดูคลิปเดียวกันมาแน่นอนเลย ว่าตังใครวะน่ะ อู้ ออกมามา น้องน่าจะไป General Store อยู่นะ แต่เราไม่รู้ เราเอาอันนี้มาไว้นี่ แล้วเราก็ขี่เล่น ไอ้น้อง พี่จะไปแล้วเด้อ รีบใส่ของ นั่งตรงนั้นไป ว่าน้องน่าจะมาบุกแถวๆข้างหลังเนี่ย บ้านเอาไหม เอาแล้วกัน เก็บไอ้พวกซอมบี้เข้ากระเป๋าด้วยน้อง แล้วพี่จะไปบริการตัดเล็บฟรีก่อน ตัดเล็บฟรี ตัดเล็บฟรี เอาเล็บตัดเล็บฟรีเลย เออ ช่วยตี ช่วยกันตี ช่วยกันตี ช่วยกันทำมาหากิน ไอ้น้อง เอาตัวนี้ก็ได้วะ น้อง โน อย่าทำน้องกู อย่าทำ FC ตัวยงของกู เอา lantern มาด้วย lantern เก็บให้หมด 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 อุ้ยจานจาน เอาไปขายได้ ไป ไปต่อน้อง น้อง พี่ไป follow this อืม นั่นมันฟาร์ม แต่กูมีตะเกียงอยู่ เราไปเรื่อยๆ ต่อด้วย ไอ้น้อง จะถือตะเกียงตามไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถือสามารถถือไอ้แก้วน้ำชาได้เราจะถู ไอ้ฟ้านี่ผมเคยเห็นอยู่แต่ ฟาดหน้า เก็บ แล้วเม็กซิกู จะเก็บไหมน้อง พี่เก็บเองก็ได้ เอาโชว์เอาตกอะ ไปการตัดได้ฟรี น้องมาช่วยทำมาหากินหน่อย ให้น้องไม่ช่วยเราทำเองก็ได้ ตัดเล็บให้ อ่าแตก ไอ้นี้มีอะไรบ้างวะ โอ้โห ของดีเต็มเลย อ่าน้องเก็บอันนี้ไป พี่เก็บอันนี้ เอ๊ะ กอเซนโดแล้วกัน พี่กอเซนโด พี่กอเซนโด อ้าว ถีบซับถีบแล้ว ไม่เป็นไร ถือไปอย่างนี้ก็ได้วะ ไอ้น้องรอด้วย แม่งไม่รอกูเลย พูดที่รอน้อง น้อง น้อง นิดมิดอะไรอะ ทำมันดัตตี้ทิปได้ไหมวะ เฮ้ย มันเร็วขึ้น เออ มันเร็วขึ้นว่ะ อยู่ไกลเลย ไป น้องอะ เอาเร็วน้อง มันจะมืดก่อน ว้าวเฮ้ย สเก็ตบอร์ด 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 กี่โมงแล้ววะ แม่ง เดินโคตรไกลอะ โอ้ ขึ้นวิ่งไม่ได้ เออแปดไอ้เหี้ยชิบหายชิบหาย เฮ้ยเอาเซนโดมา หมดยังหมดแล้ว อ่ะ drop ตะเกียงไปตรงนี้ ไม่ไม่ใช่ drop แจ็คเวกเออเปะ ไอ้น้องหายไปไหนวะ เอ้ยน้องหาย น้องหาย วู้ ไม่นะ เอฟ ซี ว่ะ สีหาย อ๋อ FC ก็ยังอยู่อ๋ออยู่ข้างหลังกูตกใจหมดเลยเฮ้ยนึกว่าหาย ไปเอาอะไรมาวะน่ะเลือดลดเลย เอาแค่นี้ก่อนงั้น ไปต่อ อีเนื้อซอมบี้ ไม่กูขึ้นยากจังวะ น้องอะ อยู่ข้างบนเหรอ ไอ้น้อง น้อง กูตกรถไฟ ว่าขอเอา ตะเกียงมานี่ ขอเอามาข้างในแล้วกัน เอาไว้ข้างหน้า โอ้ยไปเนี่ยแหละ อ้าว กี่เห็นอะไรแปลกๆ เอาได้เขียว เข้าไปหาศพน้องก่อน เดี๋ยวไปเอาตะเกียงก่อน ตะเกียงเอ้ยเอาทอสดีกว่า นี่ไป เอาเช้าแล้ว น้องไปยัง ยังไม่ไป ไปตายในบ้านหลังนั้นได้ไงวะน่ะ จุดจบคนโคตรห้าวไอ้เหี้ย เอ้ย นี่เนี่ย ไหนในนี้มีอะไรวะ วู้ แอมโม โนน้องกูน้องกู ถ้านกตาย แล้วกูจะตายด้วย โอ้ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของผมกับน้อง ถ้าเกิดรอบนี้ใครตายแล้วผมตายด้วยผมจะออกทันที ตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมเชิญน้องก่อน เมื่อไหร่น้องจะเข้ามาวะ อ้ายพูดปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โห หอ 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 อีอีอะไร อะไร มึงเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกูว่าเป็นผู้ชาย แต่งหญิง อีเกิร์ลเหรอ ภาษาไทยเรื่องพิมพ์ภาษาอังกฤษ Skibidi ไอ้น้องคนนี้ทำไมมันเบียวจังวะ นี่มันเนโกะ เออ <laughs> เออ เออ เราทำเองบ้าง มา เดี๋ยวช่วยซื้ออีกหนึ่งก้อน ตานี้ก็ขับเหมือนเดิม <laughs> ตานี้ก็ขับเหมือนเดิมอีกแล้ววะ อ่า เดี๋ยว ปูนปูน ทานนะน้อง ทานนะน้อง น้อง น้องไปซื้อถ่านมาเหรอ เออ ซื้อถ่านมาไหมเนี่ย จะบอกเอ้ย เออ ดีอยู่ เออ ดีอยู่ เอาถ่านมา แปะยังเนี่ย แปะยัง ยังไม่แปะเลย อืม แปะละเด้อ ตอนนี้ใครขับ เหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องถามหรอก แต่งตัวผู้หญิงมาทำไมวะ อยากรู้เว้ย หรือว่าไปนานเพราะว่าไปแต่งตัววะ น้องเขาลงไปตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย ไปถือพั่วรอแล้ว บริการตัดเล็บ ผู้หญิงก็ตัดเล็บได้ กูก็ตัดเล็บให้เหมือนกัน อ้าว แตกก็เหรอ แตกของจริงละ ยังไม่แตกไอ้เหี้ยไม่ไงไม่แตก เล็บยังไม่ตักเอ้ยเล็บยังไม่แตก อืม จัดการเก็บของที่ เอ่อ ไม่สามารถย่อยสลายได้น้อง เพราะพี่จะเอาแค่ของแบบนี้แหละ เออแม่งขึ้นไม่ได้อีกแม่งขึ้นไม่ได้อีก เออ เออ เออเก็บไม่หมด ไปแล้วเด้อน้อง กี่โมงแล้ว สามอยู่โอเคยังได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย เหยียบคาร์บอย น้องอะ ไอ้น้องอะ ไอ้น้องอะ ไอ้น้องมึงตายอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเด้อ